สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ะ มื้อนี้สาวสีชมพู มาสอบพี่น้อง สอบเพิ่งแล้ว โอ้ย เบิ่งสภาพ มาสอบตั้งแต่ 9 โมงพี่น้อง ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง สอบเพิ่งแล้วจ้ะ มาสอบภาษานอร์ดนั่นล่ะพี่น้อง มาอยู่เมืองนอกก็ต้องมาโรงเรียนเด้อพี่น้อง สาวชมพูหยุดเรียนไปโดนแล้วเนาะ หยุดเรียนไปปีเกือบ 2 ปีแล้ว สาวชมพูก็ลืมเบิดแล้วมาสอบพี่น้อง มื้อนี้สาวชมพูมาสอบข้อเขียน มาสอบฟัง มาสอบอ่าน แล้วก็มาสอบเขียน ฟัง อ่าน เขียนเนาะพี่น้อง แล้ววันศุกร์หน้าสิมาสอบเว้าบัดนี้พี่น้อง นี่ล่ะโรงเรียนสาวชมพูที่สาวชมพูมาเรียนพี่น้อง อันนี้ถ่ายอยู่ด้านหลังโรงเรียนจ้ะ พอดีด้านหน้ามันไปถ่ายบ่ได้ เขากำลังก่อสร้างอิหยังก็บ่รู้จ้ะ ก็เลยได้ใช้ได้แต่ประตูทางหลัง เพิ่งสอบเสร็จพี่น้อง สอบเสร็จนะวินเลยพี่น้องเอ้ย วินแว่งๆ <laughs> ยาก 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 สาวชมพูอยู่นี่ สาวชมพูก็บ่ได้เว้านอร์ด บัดทีนี้สอบข้อเขียนมันก็ลืมศัพท์เนาะพี่น้อง สาวสีชมพูต้องสอบให้ผ่าน เพราะว่าต้องเอาผลสอบที่มาเรียนเนี่ย ไปขอวีซ่าถาวรพี่น้อง คันสอบบ่ผ่านสาวชมพูก็สิลงสอบอีกเดือนมีนาพี่น้อง เพิ่งมาสอบครั้งแรก ครั้งนี้สาวชมพูลงสอบฟรีอยู่ เพราะว่ามันอยู่ในช่วง 5 ปีอยู่ แต่ว่ารอบหน้าสาวชมพูต้องเสียเงินสอบเองแล้วจ้าบัดนี้ เฮ้ย ภาวนาให้ผ่านแหน่ ยากอยู่พี่น้อง ยากหลาย ขี้เดาเอา ฟังน่ะเฮ็ดบ่ทัน ลืม เพราะลืมเลือกแล้วมันก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาให้กำลังใจสาวสีชมพูว่าสิสอบผ่านบ่บัดเนี่ยจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ทุกกำลังใจ สาวชมพูไปแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง สิกลับบ้านแล้ว ข้าวเช้าคันได้กินอยู่ มาสอบ ตื่นมา มาสอบแต่เช้า ออกจากบ้านแต่ 8 โมงเนาะพี่น้อง ข้าวคันได้กินจนบ่ายโมงครึ่งแล้ว หิวท้อง นั่งสอบข้อเขียนเนาะ ครั้งสุดท้ายนั่งสอบข้อเขียนอยู่ โอ้ย ท้องฮ้องจอกจอกอยู่ สาวชมพูไปแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า